Habibi, come to Doha, Qatar.
เครื่องออกแล้วนะคะทุกคน เปิดคลิปมาบอกว่าเครื่องออกแล้วก็คงงงกันช่าว่าไปไหน เพราะถ้าเป็นเราเนี่ยก็งงเหมือนกัน และในทริปนี้เราก็จะเดินทางไปที่ซาอุดิอาระเบียกันค่ะ แต่แต่แต่เรามีทรานสิตที่ดอฮาด้วย บอกอย่างนี้แล้วก็คงจะรู้กันเลยแหละว่าเราไปสายการบินอะไร เราไปสายการบินกาตาร์แอร์เวย์ค่ะ เราทรานสิตประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมง และใครมันจะไปนั่งรอในสนามบินเฉยๆถูกต้องปะ เราก็ต้องออกไปเปิดโลกกันซะหน่อย ในคลิปนี้เราจะบอกทุกอย่างเลยว่าจะออกไปเที่ยวเมืองเขาใช้วีซ่าไหม จองยังไง ต้องทำยังไงบ้าง ราคาเท่าไหร่ ดูคลิปนี้ให้จบเลย ทุกคนอีกประมาณ หนึ่งชั่วโมงกว่าๆเราก็น่าจะถึงที่ดอฮาแล้วนะคะ โอ้โหหาวขนาดนี้โอ้โหสภาพ ถอดไปหมดทุกอย่างเลย เดี๋ยวเจอกันที่ดอฮาเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นกันว่าเราไปถึงที่นู่นแล้วว่าเขาจะให้เราเข้าไหม ไม่ไม่ใช่ เขาจะให้เราออกจากเมืองเขาไหม หรือว่าต้องรอที่สนามออกหรือว่าต้องรอที่สนามบิน และตอนนี้เราก็ถึงดอฮาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาหมีเหลืองกัน ทุกคนก็คือเราต้องมาที่รถไฟตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะไป ตรงน้องหมีตรงนี้ ก็ออกมาจากรถไฟใช่ไหมแล้วเราก็เดินลงมาแบบว่าลงบันไดเลื่อนมาแล้วเราก็ตรงมาเรื่อยก็จะเจอน้องหมีตัวนี้เลย และนี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาจุดตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะมาไปเที่ยวของเราที่เราจองตั๋ว tourist เอาไว้นะคะไปกัน
ไม่เอาแล้ว
ทุกคนและตอนนี้ ก็ทำ
นั่นมันโอนเงินหมื่นเก้าหกร้อย
วีซ่า ทุกคนเกิดเรื่องแล้ว คือเราอะที่ไปแบบว่าเป็นทัวร์ใช่ คือมันจะไปไม่ทันแล้ว คือมันถึงเวลาแล้วอะแล้วเราก็ยังไม่ไป คือเรามาสายว่าง่ายๆ เดี๋ยวต้องมาลุ้นแล้วว่าเราได้ขึ้นรถไหม เหนื่อยมาก
มันลึกลับเหลือเกิน
โอเคค่ะ สรุปแล้วก็คือเราต้องขึ้นรถเวลาสี่โมงนะคะ คือที่แรกก็คิดว่าสามโมงใช่ก็คือแบบรีบๆ สรุปมาถึงเขาบอกว่าสี่โมงจ้า และนี่ก็สี่โมงแล้ว เรากำลังจะขึ้นรถบัสค่ะ ทุกคนเราแนะนำนะใครที่มาที่นี่นะคะ ก็แบบว่ามาเที่ยวมาทรานสิตใช่ไหมแล้วก็อยากมาเที่ยว แนะนำให้จองวีซ่าแล้วก็จองพวกตั๋วพวกนี้มา มาเที่ยวนะมันจะได้ไม่เสียเวลานะคะ
One of the country after donation so that they can rebuild it.
และนี่คือสนามฟุตบอลที่เขามาแข่งเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ แข่งฟุตบอลโลก
Side you can see one of the monument, the oyster with the pearl.
และนี่เราก็ถึงแล้วนะคะที่อะไรนะเพร์ลอะไรสักอย่าง แต่เราขึ้นมาให้สวยมาก แต่เขาให้เวลาแค่ ห้า นาทีไงทุกคน ต้องค่อนข้างที่จะรีบหน่อยละกันเนาะ
Katara Cultural Village. Okay, so.
และนี่เราก็อยู่กันที่หมู่บ้านคาทาร่านะคะ
และที่สุดท้ายที่เราจะมานั่นก็คือตลาดซุกวากิฟค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ซุกวากิฟนะคะ นั่นก็คือตลาดของที่นี่เองตลาดคนเดินตลาดที่คนมาเยอะมากๆ แล้วก็เป็นตลาดที่แบบรวมของหลายอย่างอะคือใครมาที่นี่ที่เดียวก็คือเหมือนได้เที่ยวกาตาร์เรียบร้อยแล้วอะ
เป็นผีดิเป็นผีดิพี่พีดาเป็นผีดิพี่พีดาเป็นผีดิ
ทุกคนคือตอนนี้เขาก็กลับแล้วนะคะ กลับแล้ว เหนื่อยมาก ไม่ไหวจริงคือเหนื่อยมากๆ และแต่สนุกมากๆด้วย คือขอถอดอ c เซสซอรี่ออกให้หมดก่อนนะ คือตอนนี้ไม่ไหวแล้วอะ
และทริปเที่ยวดอฮาของเราก็จบลงแล้วนะคะ ใครที่ทรานสิตนานหรือแบบว่าอยากจะไปเที่ยวหลาย ๆ ที่มากกว่านี้ ก็ลองดูรายละเอียดในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อว่าเราไปซาอุเนี่ยจะไปไหนบ้าง แต่บอกก่อนเลยว่าเราไม่ได้อยู่โรงแรมเดิมกับคลิปนี้แล้วนะ ไปโรงแรมใหม่ที่ รอติดตามใน อี พี ต่อไปเลย และใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับการทรานสิตที่ดอฮาอีก คอมเมนต์มาได้เลยนะ บ๊ายบายค่ะ
เหนื่อยมาก นั่งรถจากนี่ไปประมาณสี่ชั่วโมง นั่งอีกแล้วอะ คนแก่ไหวไหมคะ
อืม
คนแก่ไหวไหม
อืม
ไม่รู้ว่าจะทันไหมอีก ดับไฟดับ ใครไหวไปก่อน แต่จูน่าจะไม่ไหวแล้วแดดไม่มีเลย